ทดสอบเสียงด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ทดสอบเสียงก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายกันนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงชัดไหมนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ พอดีตอนนี้ผมมาอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ก็เลย ขออนุญาตไม่ได้ใส่เครื่องแบบในการไลฟ์พูดคุยกับทุกคนนะครับ พอดีผมจะเปิดตัวกระดานบอร์ด วันนี้ผมตั้งชื่อไว้ให้แล้วนะครับว่าแบบ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ โอเค เจอบอร์ดแล้วปึ๊บ โอเค วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องมิจฉาชีพซื้อโฆษณานะครับ แล้วก็ทำให้พวกเราเจอเพจมิจฉาชีพในระบบออนไลน์ รู้สึกว่ามันระบบ TikTok ตอนนี้ คือตอนนี้ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ แล้วก็ระบบ TikTok เนี่ยเขาแปลภาษา It's quite quiet โอ้โห คือเพิ่งเคยไลฟ์จากต่างประเทศครั้งแรกนะครับ แล้วก็ เขาใช้ฟังก์ชันเนี่ยแปลภาษาให้ผมเลยนะครับ ไม่ใส่เป็นภาษาไทยมาให้ผมนะครับ ใส่เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ คนแองเจิลพิมพ์วันพอดีผมมาลามาต่างประเทศนะครับ ลาพักผ่อน ก็เลยวันนี้ไม่ได้อยู่หน้างาน แล้วก็ไม่ได้แต่งเครื่องแบบด้วยนะครับ แต่ก็อยากอย่างที่รับปากทุกคนไว้ครับว่าจะมาไลฟ์เตือนภัยทุกๆวัน วันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณไม่นานครับ ประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง นะครับ ในการไลฟ์กับในการพูดคุยกับทุกท่านนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียง ชัดไหม เห็นบอกว่าเสียงเบานะครับ แต่ว่า ผมไลฟ์จากต่างประเทศเนี่ย TikTok เนี่ยมันแปลภาษาไทยของทุกท่านเป็นภาษาอังกฤษให้ผมเลยนะครับ ก็ อ่านยากนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคครับ Yes it clear เนี่ยครับคุณพิมพ์มาว่าชัดค่ะ มันแปลให้ผมเลยนะครับแปลกดี เพิ่งรู้นะครับว่า TikTok เนี่ยมันจะแปลภาษาให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ วันนี้คนที่เมืองไทยตอนนี้น่าจะประมาณ 3 ทุ่มใช่ไหมครับ 3 ทุ่ม 44 ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ 5 ทุ่ม 44 แล้วนะครับ แล้วก็ กำลังดูฟังก์ชันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องของการที่มิจฉาชีพเนี่ยซื้อโฆษณาแล้วก็หลอกพวกเรานะครับ ซื้อ โฆษณาแล้วก็หลอกพวกเรา คือหลายคนเนี่ยตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเพราะว่านั่งเล่นฟีดอยู่ดีก็มีโฆษณาโผล่มาที่หน้าฟีด แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่ มันหลอกเราผ่านทางนี้นะครับ ผมจะให้ดู หลายๆเพจเลยนะครับ เพจหลอกลงทุน ปลอม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ รอเพื่อนๆสักครู่นะครับ รอกันสักอีก1นาทีนะครับ ช่วงนี้เพจโอกระจูก็โดนบ่อยนะครับสำหรับคนที่โดนลงทุนด้วยเพจโอกระจู เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โอกระจู ปลอม โอเค มา ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ทักทายกันนะครับ วันนี้ผมไลฟ์ออกมา จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมลามาต่างประเทศลาพักผ่อนครับ ก็วางแผนมา การลามา 2 เดือนแล้วครับ ก็เพิ่งมีโอกาสได้มานะครับ มาก็ประมาณ 5 วันครับ มาไม่นาน ก็เลยตามที่รับปากกับทุกคนไว้ว่าผมจะไลฟ์ในทุกวัน วันนี้ก็เลย มาไลฟ์กับทุกท่านใช้เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ โดยหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่มิจฉาชีพเนี่ยซื้อโฆษณา เพื่อให้มาถึงพวกเรานะครับ คือการซื้อโฆษณาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะครับ ทุกอย่างสามารถซื้อโฆษณาได้นะครับ เมื่อซื้อโฆษณาแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ทุกครั้งที่เราเล่นนะครับ มันก็จะมีฟีดขึ้นมากั้นกลางระหว่างวิดีโอที่เรากำลังดูอยู่ TikTok ที่เรากำลังเล่นอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นโชว์มาเลยครับว่า เป็นโฆษณานั้นๆทำให้หลายครั้งเนี่ยเรารู้ไม่ทันมันครับว่าโฆษณาเหล่านี้มันคือเพจปลอม มันคือสิ่งที่มิจฉาชีพมันต้องการล่อเหยื่อเราโดยการซื้อโฆษณานะครับ หลายๆ ครั้งของคนที่เคยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพมาแล้วเนี่ย นะครับ เคยโดนมิจฉาชีพหลอกมาแล้วเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่า พอไปเล่นไถฟีดเล่นโฆษณาเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์เลยครับว่าเรากลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ มีคนบอกว่าเสียงเบานะครับ เสียงไม่ดัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมลองปิดตัวนี้แล้วกัน ขอปิด <coughs> บลูทูธโอเค อาจจะดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะดีขึ้น แล้วผมอยู่ในห้องด้วยเสียงมันอาจจะก้องไปนิดนึงนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ปิดเสียงแล้วเสียงน่าจะดีขึ้นไหมครับ แล้วเขาแบบว่าแปลภาษามาเป็นโอเค ดีขึ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่ามาต่อกันนะครับ คือมิจฉาชีพเนี่ยใช้การซื้อโฆษณาเพื่อมาให้ถึงตัวเราได้โดยง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อโฆษณาว่าเป็นเพจช่วยเหลือ เพจให้ลงทะเบียนรับเงินคืน เพจการลงทุน เพจตอนนี้โอกระจูโดนบ่อยนะครับ ปตท OR โดนบ่อย เพจTikTok เพจร้านทองนะครับโดนบ่อยที่มีคนหลงเชื่อแล้วก็ไปลงทุนกับมิจฉาชีพ นอกจากที่มิจฉาชีพปลอมโปรไฟล์แล้วทักมาหาเราเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวก็คือการที่มิจฉาชีพซื้อโฆษณานะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างรูปหนึ่งนะครับ ที่อันเนี้ยจะหลายท่านอาจจะเห็นบ่อย ปปง.แถลงข่าวสามารถยื่นคำร้องเพื่อลงทะเบียนสิทธิ์ขอรับเงินคืนได้แล้ว ติดต่อลงทะเบียนที่นี่เท่านั้นนะครับ ก็ขึ้นรูปแบบเนี้ย แล้วเราก็ กำลังไถฟีดอยู่แล้วเราเคยเป็นเหยื่อใช่ไหมครับเราอ้าวรับเงินคืนได้แล้วเหรอ เคยได้ยินรองเป็นไทยพูดว่าสามารถรับเงินคืนได้จากปปง.ก็เลยคิดว่าใช่ แล้วก็ไปทักเขา ปรากฏก็เจอปปง.ปลอม ทนายปลอม ธนาคารปลอม แล้วก็หลอกให้เราโอนเงินไปอีก กลายเป็นเหยื่อมิจฉาชีพไปอีกนะครับ วิธีสังเกตเพจเหล่านี้สังเกตยังไงนะครับ อย่างแรกเลยอ่ะผมอยากให้ดูชื่อของเขานะครับ ตอนนี้มิจฉาชีพใช้เป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้ไปเลยนะครับ มิจฉาชีพจะไม่แทบจะไม่ใช้ชื่อศูนย์ใช้ชื่ออะไร เพราะว่าพอมันใช้ชื่อศูนย์เนี่ยมันโดนปิดง่าย มันก็ใช้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่มันจะเขียนว่าได้รับการสนับสนุนเห็นไหมครับ อันเนี้ยถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีเพจเหล่านี้มันเด้งขึ้นมาในฟีดของเราอ่ะ แล้วมันขึ้นว่าได้รับการสนับสนุนแบบนี้นะครับ อันนี้คือเพจของมิจฉาชีพ 100% นะครับ ผมบอกไว้เลยว่าอันนี้เพจมิจฉาชีพ 100% ไม่จริงนะครับ ใครเผลอไปลงทะเบียนแล้วก็เผลอไปกรอกข้อมูลเนี่ย โดนมันดูดข้อมูลไปอีก แล้วก็บางคนยอมโอนเงินให้มันเพิ่ม แล้วก็เสียเงินทองไปอีกนะครับ อันนี้อยากให้ทุกคนระวัง แล้วก็อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพกันนะครับ ถ้าเจอฟีดอย่างเงี้ย บอกเลยว่ามิจฉาชีพ 100% นะครับ แล้วของจริงคืออะไรล่ะ ของจริงต้องติดตามเว็บผ่านเว็บไซต์เท่านั้น เว็บไซต์ของปปง.เท่านั้นนะครับ ของจริงว่ามันมี เรื่อง story ที่มิจฉาชีพหลอกเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลงทุนในเว็บต่างๆ ลิงก์ต่างๆเนี่ย ปปง.เขาประกาศมาหรือยัง เราถึงจะไปขอเงินคืนได้นะครับ แต่ว่าเรื่องเราต้องไปถึงชั้นศาลก่อน ดังนั้นถ้าเห็นแบบนี้ผมยืนยันว่ามิจฉาชีพ 100% นะครับ เป็นรูปแบบนี้ ปปง.แถลงข่าวคืนเงิน ตำรวจยึดเงินคืนได้แล้ว เตรียมเฉลี่ยคืนทรัพย์นะครับ แล้วพอซูมเข้าไปดูที่ชื่อ ปรากฏเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วบอกว่าได้รับการสนับสนุนเนี้ย ก็คือมันซื้อโฆษณามา อันเนี้ยคือมิจฉาชีพ 100% นะครับ การซื้อโฆษณาแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ให้ทุกคนรู้ทันกันนะครับ กับการที่มิจฉาชีพใช้อันเนี้ย เนี่ยครับ แล้วก็ถ้าเข้าไปดูในคอมเมนต์ก็ได้ครับ สังเกตดูว่าคนก็จะไปคอมเมนต์ มิจฉาชีพก็จะมาตอบว่าหากท่านคือผู้เสียหายแจ้งรายละเอียดได้ทาง inbox นะครับ เนี่ย แล้วก็บอก ก็พิมพ์อย่างนี้หมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะพิมพ์บอกว่าให้ไปดูใน inbox นะ ให้ติดต่อผ่านเพจเลยนะ ไม่มีนะครับ ตำรวจจะให้คำเรื่องเงินคืนผ่านเพจ เว็บไซต์อะไรเงี้ย พวกนี้ไม่มี มีแต่จะต้องให้ไปที่ปปง.นะครับ ไปยื่นลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ปปง.หรือไปด้วยตนเอง แล้วก็ต้องโทรถาม 1710 ด้วยนะครับ ก็ไม่อยากให้ไปหลงเชื่อนะครับ คุณใช่ในเฟซไหมคะ เขาไปมาหลอกให้คุยกับทนาย มีครับ มี คือโฆษณาเนี่ย เสียงของผมเนี่ยก็เคยมีมิจฉาชีพเนี่ยเอาไปใช้ วิดีโอของผมก็เคยมิจฉาชีพเอาไปใช้ แล้วก็ เอาไปพูด เอาไปแปลงให้เป็นแบบว่า ถ้าอยากได้เงินคืนเนี่ยให้ติดต่อเลย แล้วก็สุดท้ายเป็นให้คุยกับทนาย ผมเลยบอกเสมอครับว่าเมื่อใดก็ตามที่มีคนบอกให้เราไปคุยกับทนายเนี่ยนะครับ เป็นตัวจริงหรือตัวปลอมก็ตามเนี่ยแต่ให้เราไปคุยกับทนายผ่านเว็บไซต์ผ่านเพจพวกนี้อันนี้มิจฉาชีพ 100% เรื่องนี้ทุกคนต้องรู้ทันนะครับมิจฉาชีพสามารถปลอมเป็นใครก็ได้ครับคนมีชื่อเสียงดารานะครับนักธุรกิจสามารถปลอมเป็นได้หมดเลยแล้วก็หลอกให้เราหลงเชื่อได้หมดเลยดังนั้นสิ่งที่เราต้องรู้คือการรู้ทันมันนะครับอย่าไปหลงเชื่อมันนะอันนี้เรื่องแรกก็คือการปลอมเป็น หน่วยงานช่วยเหลือปลอมศูนย์ติดตามเงินคืนศูนย์ช่วยเหลือคืนพวกนี้มิจฉาชีพนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของเพจลงทุนต่างๆอันเนี้ยมันก็ซื้อโฆษณาเหมือนกัน มีแบบว่ามีปันผลระยะสั้นระยะยาวอันนี้คือ ของปลูกผักโอกระจูนะครับมิจฉาชีพก็หลอกแบบนี้เหมือนกันนะครับก็คือซื้อโฆษณาอยู่ดีก็เด้งมาเราก็นึกว่าเฮ้ยเป็นเพจจริงเราก็ไปกดครับไปกดแล้วก็นึกว่าลงทุนก็สนใจจะลงทุนแล้วปรากฏว่าโดนมิจฉาชีพหลอกอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นโอกระจูไม่ว่าจะเป็นร้านทองโอโรล่านะครับเป็น เว็บไซต์ต่างๆนะครับ พวกนี้มันมิจฉาชีพมันจะเนียนทำต่างๆแล้วเวลาเราทักไปนะครับนี่อันนี้ผมให้ดู นะครับ เวลาเราทักไปเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษแปลกๆนะครับขอทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกว่าเป็นบริษัทปลูกผักรักแม่ค่ะแล้วก็ให้เราทำระบบ ผ่านไลน์นะครับเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดผ่านไลน์ต่างๆนะครับให้พูดคุยได้อย่างเงี้ยนะครับ คือที่ผมยืนยันนะครับถ้าเมื่อใดก็ตามคุยผ่านพวกนี้แล้วชวนไปคุยในไลน์ชวนเข้าไปในกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรต่างๆคือถ้าจะลงทุนกับหุ้นถ้าจะแจ้งความกับตำรวจเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราต้องไปที่โรงพักเท่านั้นรวมไปถึงถ้าจะลงทุนเราก็ต้องติดต่อผ่านบริษัทซึ่งมันต้องติดต่อผ่านไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นก็คือ แอปสตรีมมิ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็เลือกโบรกเกอร์ที่เราเปิดกับบัญชีธนาคารไว้นะครับอันนี้เราถึงจะลงทุนหุ้นได้ไม่มีนะครับไปลงทุนผ่านไลน์ ไปให้โค้ชสอนผ่านไลน์ต่างๆแล้วก็ทำผ่านลิงก์ที่มันส่งมาให้เนี่ยอันนี้มิจฉาชีพ 100% นะครับก็อย่าไปหลงเชื่อ นะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ พอดีวันนี้ผมเจอ ผมไลฟ์จากต่างประเทศเนี่ยมันแปลภาษาให้ผมเป็นภาษาอังกฤษไปโดยอัตโนมัติไม่ยอมให้ผมอ่านภาษาไทยนะครับ คุณเนวาน่าบอกชวนลงทุนเล่นหุ้นแลกเหรียญ US ซื้อขายหุ้นเทรดทองเราอยู่ต่างประเทศเราไม่โอนเงินไปเขารู้ทันก็โกรธคือปล่อยให้คือเราไม่ต้องไปเกรงใจมิจฉาชีพเลยครับเวลาที่เราแบบเรารู้ทันมิจฉาชีพแล้วบอกว่ามันโกรธเราเราจะลงทุนแล้ว เรารู้ทันไม่ลงทุนมันก็จะหลอกเราอีกอย่างเงี้ยครับก็ไม่ต้องไป รู้สึกแบบ ว่าเขาโกรธเราหรืออะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวจะให้ดูพอดีมี อีกท่านหนึ่งก็ ส่งลิงก์มาให้อันนี้ก็เป็นลิงก์ใหม่นะครับลิงก์มิจฉาชีพเป็น น่าจะเกี่ยวกับการซื้อขาย ซื้อขายเหรียญหรือซื้อขายอะไรเนี่ยแหละครับ มีคนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพไป อันนี้เป็นอีกลิงก์หนึ่งครับ อันนี้ลิงก์ลงทุนของมิจฉาชีพ onely excp.cc อันเนี้ยถ้าใครเจอลิงก์แบบเนี้ย ลิงก์มิจฉาชีพที่เวลาเราซื้อเจอมิจฉาชีพซื้อโฆษณาแล้วให้เราไปเพจลงทุนต่างๆ แล้วมันมี .cc ชื่อมันเนี่ย wall icp คือเป็นบริษัทอะไรที่เราไม่เคยได้ยินชื่อไม่เคยรู้จักเลยเนี่ย อย่าไปหลงเชื่อมันเลยนะครับ อย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปเผลอทำกับมันเลย ถ้าเป็นแบบเนี้ยมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ มาดูอีกสักลิงก์2ลิงก์คนไอ้นี่ ถ้ามีใครทักเรามาแบบนี้นะครับ ทักเรามาหน้าตาแบบนี้นะครับ อยู่ดีๆ ไม่ได้รู้จักเขาเลยนะครับ ทักเรามาว่าผู้เสียหายได้ถูกฉ้อโกงมาไหมคะ ตอนนี้ทางเราเร่งช่วยเหลือผู้เสียหายที่ถูกฉ้อโกงอยู่ค่ะ สามารถยื่นสิทธิ์เฉลี่ยทรัพย์ได้แล้วตอนนี้ ถ้าทักมาแบบเนี้ยมิจฉาชีพ 100% นะครับ อย่าเผลอไปคุยกับเขา อย่าเผลอไปหลงเชื่อเขานะครับ อยู่ดีทักมาเป็นไงบ้างพี่เสียหายเหรอ พี่เป็นผู้เสียหายเหรอ พวกนี้มิจฉาชีพ 100% นะครับ อย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปเข้ากลุ่มไลน์เขา อย่าเข้าไปคุยกับเขา เดี๋ยวจะตกเป็นเหยื่อเขานะครับ เดี๋ยวดูให้เพิ่มนะครับ วันนี้คุณพิมพ์นะครับ คุณพิมพ์ถามผมมาว่า ผมเชื่อว่าหลายท่านได้ message นี้นะครับ หลายท่านที่อยู่เมืองไทยเนี่ยจะได้ message นี้ว่า แป๊บหนึ่งนะครับ บันทึกมา DNSO ไหมนะครับ บันทึกหมายเลขนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอดูก่อน มา DNSO โอเค เขาบอกว่าให้เราร่วมทำสำมโนประชากรนะครับ ผ่านแอปเว็บไซต์ทางรัฐ ลุ้นรับรางวัล 6 ล้านบาทของสำนักงานสถิติแห่งชาติ คือลิงก์เนี่ยที่ไม่ใช่ลิงก์มิจฉาชีพอะครับ มันจะไม่แนบลิงก์มา คำว่าไม่แนบลิงก์หมายความว่าไม่แนบลิงก์ให้เราไปกดไปต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้กสทช.บังคับแล้วนะครับ ว่าห้ามแนบลิงก์ ถ้าเป็นเฉพาะโดยเฉพาะลิงก์ของเว็บไซต์ของหน่วยงานของรัฐเนี่ย เราจะไม่แนบลิงก์ให้คนต้องตอบหรืออะไรเลยนะครับ ก็เห็นไหมครับ อันนี้จะไม่มีแนบลิงก์ อันเนี้ยก็ไปเข้าแอปทางรัฐก็ปลอดภัย อันนี้ถ้าใครได้ message นี้ก็ให้รู้ว่าปลอดภัยนะครับ มีคนถามผมมาหลายคนแล้วเหมือนกันนะครับ เอาอีกสักหน่อย วันนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นการลงทุนกับธนาคารของต่างประเทศนะครับ ถ้าหน้าตามาประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นการลงทุนกับธนาคารในต่างประเทศนะครับ มีข้อมูลบัญชี มีฝากถอนแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ อันนี้มิจฉาชีพ 100% ใครที่เจอหน้าตาแบบนี้หยุดลงทุนแล้วก็อย่าไปคุยกับมันเลยนะครับ วันนี้ได้เหมือนกันค่ะ น่าจะเป็น message ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น message แล้วไม่มีลิงก์แนบเนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ ก็อยากให้รู้ทันกันนะครับ โปรไฟล์อาชีพครูชวนให้ลงทุนด้วย ชวนให้เก็บเหรียญซึ่งเราไม่เข้าใจ หยุดเลยครับคุณศิริรัตน์ ตอนนี้มิจฉาชีพปลอมเป็นครูเยอะมากๆ ใช้อาชีพครูแล้วก็เรียกตัวเองว่าครูบ้างว่าอาจารย์บ้างให้ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ หลอกให้เราไปคุยกับอีกคนนึง บอกว่าเป็นอาจารย์ของเขาอีกที แล้วก็ให้เก็บเหรียญ ซึ่งถ้าพูดเรื่องเก็บเหรียญเรื่องคริปโตเนี่ย ตอนนี้ต้องการให้เรากลายเป็นบัญชีม้านะครับ ต้องการให้เรากลายเป็นบัญชีม้าให้มันจริงๆ ดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปโอนเงินให้มันเลยนะครับ ขอดูหน่อยนะครับ ถ้ามิจฉาชีพได้ไลน์เราไปแล้ว เราส่งการ์ตูนเป็นของขวัญให้ไลน์เขาจะดึงเงินในบัญชีได้ไหมคะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ถึงได้ไลน์แล้วเราส่งของขวัญให้ไม่เกี่ยวกับเรื่องการถูกดึงเงินในบัญชีเลยนะครับ ก็ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ เที่ยงคืนที่ญี่ปุ่นแล้ว ซึ่ง ผมก็มาไลฟ์กับทุกท่านนะครับ ก็อยากให้พูด มีปลอมเป็นนายอำเภอก็มีค่ะ ใช่ครับ มิจฉาชีพเนี่ย คือเขาจะปลอมเป็นทุกอาชีพเลยนะครับ ถ้าใครอยากเช็คง่ายๆเนี่ย แกล้งถามเลยครับว่ามีเฟซไหม มี Instagram ไหม ถ้าอึกอักก็มิจฉาชีพ แล้วก็แกล้งถามเลยครับว่าเป็นนายอำเภอเนี่ย ต้องจบอะไรมานะครับ แกล้งถามมันเลยครับ ถ้าตอบไม่ได้เนี่ย ก็มีโอกาสเป็นมิจฉาชีพสูงนะครับ ขอบคุณนะครับ มีบอกว่าเดินทางปลอดภัย เหรียญหลายบริษัทมีจริงไหม คือผมจะบอกว่าตอนเนี้ย คือคริปโตมันไม่ได้เล่นง่ายๆครับ การจะเล่นคริปโตได้เนี่ย ทุกคนต้องมีบัญชีคริปโตก่อน ซึ่งการเปิดบัญชีคริปโตเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ ต้องไปเปิด ต้องมีบัญชีธนาคาร ผูกสื่อ หรือแม้กระทั่งจะซื้อแบบ peer to peer เนี่ย มันต้องมีองค์ความรู้ระดับหนึ่งอ่ะ ผมเคยลองพยายามสมัครแล้วมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ดังนั้นไอ้ที่เว็บไซต์ที่มันบอกว่าให้เราใส่ username password แล้วเราได้มาเลยเนี่ย อันเนี้ยมิจฉาชีพ 100% เลยนะครับ ก็อยากให้รู้กันนะครับ คุณแตงโมบอกเพิ่ง เข้ามาชม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เหรียญ OC เหรียญ OC นี่ไม่แน่ใจว่าเหรียญอะไรนะครับ คือตอนนี้มันจะมีอีกลักษณะหนึ่งนะครับ เป็นการ สร้างเรื่องขึ้นมาว่าเหรียญเนี่ย โอ้โห ต้องดังแน่ๆ ต้องแบบในอนาคตต้องมีมูลค่าแน่ๆ พวกนี้มันอุปโลกทั้งนั้นนะครับ มันไม่มีอยู่จริงแล้ว ไม่ได้มี white paper บอกว่าลงทุนอะไร อย่างเหรียญที่มีมูลค่าครับ อย่างตอนนี้ของอย่างเช่นของ Bitkub อย่างเงี้ยอ่ะ Bitkub เป็นเหรียญครับเนี่ยเป็นเหรียญที่บอกว่าลงทุนอะไรมี white paper ชัดเจนว่าเขาเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องลงทุนในบริษัทต่างๆอะไรเงี้ยครับมันต้องมีเหตุผลก่อน ไม่ใช่แค่บอกว่าถือครองไว้แล้วเดี๋ยวอีกสัก10ปีเหรียญมันจะพุ่งแน่นอนอย่างเงี้ยอันเนี้ยมีจะค่อนข้างที่จะเป็นการหลอกให้เราแบบหลงมีความหวังว่าในอนาคตจะมีแล้วก็หลายคนก็เสียเงินไปฟรีนะครับสุดท้ายเหรียญไม่มีมูลค่านะครับเหมือนพระครับทำพระขึ้นมาพระเครื่องขึ้นมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวรุ่นเนี้ยอีก10ปีนะถือไว้เหอะราคาขึ้นแน่นอนแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีพุทธคุณอะไรไม่ได้มีใครเล่นสุดท้ายก็ขายไม่ออกนะครับอันนี้คือเรื่องปกตินะครับ OKX เนี่ย แอปจริงๆเขามีนะครับเป็นเว็บไซต์ แต่ว่ามันถูกเอามิจฉาชีพเนี่ยเอามาปลอมเป็นชื่อนะครับแล้วก็เอาลิงก์ปลอมส่งมาให้เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับการลงทุนพวกนี้อย่าไปเชื่อนะครับ หาเฟซเข้าไปยังเป็นเฟซปลอมเลยค่ะมิจฉาชีพปลอมเฟซของตัวจริงได้นะคะเจอมาแล้วแต่อันเนี้ยครับพออย่างที่บอกไงว่าเวลาเราเจอเฟซเวลาเราขอเฟซของมิจฉาชีพมาได้แล้วเนี่ยมันทำมาให้อะมันดูว่ามันปลอมง่ายมากเพราะเราก็จะหาเฟซจริงได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับเนี่ยแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องคุยกับคนใน TikTok อย่างเงี้ยหรือคุยกับคนใน LINE อย่างเงี้ยเราควรต้องขอเฟซขอ Instagram มันมาด้วยเพื่อเป็นการยืนยันว่ามัน มีตัวตนจริงๆนะครับ เรียกว่าทำให้มันโดนปลอมมีคนโดนหลอกจากสิงคโปร์แบงค์นะครับ คือตอนนี้ถ้าคุยกับเราแล้วอ้างว่ามาจากแบงก์ต่างประเทศเว็บไซต์ต่างประเทศเมื่อไหร่ธนาคารต่างประเทศทองคำต่างประเทศลงทุนหุ้นต่างประเทศหยุดคิดเลยครับมิจฉาชีพแทบจะ 100% นะครับเพราะว่าตอนนี้ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนก็พยายามจะเก็บเงินสดไว้มากกว่าไม่อยากลงทุนอะไรดังนั้นยิ่งใครมาชวนให้เราลงทุนอันนี้เราต้องรู้ทันนะครับว่าเราอาจจะกำลังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพอยู่นะครับ โอเคนะครับก็ พอดีที่นี่เที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้อง ขอพักผ่อน ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เดินทางมาทั้งวันแล้วก็รู้สึกเพลียแล้วก็เพลียจากงานที่ทำมาด้วยก็ เอาเป็นว่าผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาแล้วก็ ช่วยกันกดติดตามเอาไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะผมจะพยายามมาเล่ามีเวลาน้อยก็จะพยายามเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆอย่างวันนี้สรุปสั้นๆนะครับก่อนนอนก็คือมิจฉาชีพเนี่ยมันจะซื้อโฆษณาเพื่ออะไรเพื่อให้ถึงตัวเราง่ายไม่ว่าจะเป็นเพจโฆษณาว่าตอนนี้หลายๆท่านจะโดนว่าอยากได้เงินคืนใช่ไหมครับมันก็จะใช้เรื่องมุกว่าติดต่อผ่าน inbox ติดต่อเลยกดปุ่มแชทเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะติดตามลงทะเบียนเอาเงินคืนให้เสร็จแล้วให้คุยกับทนายบ้างให้คุยกับทนายปลอมบ้างให้คุยกับหน่วยงานปปง.ปลอมบ้างอย่างเงี้ยอันเนี้ยมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ โฆษณาโผล่มา เรากดคลิกเข้าไป คุยได้สักพักให้เรากดเข้าไปคุยในไลน์ต่อ อันเนี้ยมิจฉาชีพ 100% นะครับ อย่างเพจของผม ถ้าทุกท่านมาฟัง โอเค ได้ความรู้ แต่ผมไม่เคยชวนใครเข้าไปในไลน์ ผมจะไม่ชวนใครเองเลยครับว่าเข้าไปในไลน์นะครับ แต่มีท่านหนึ่งเข้าไปใน Facebook ไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกของผมเนี่ย ผมทำไลน์ผมทำแชทบอทเอาไว้ มันจะพิมพ์ว่าถ้าสงสัยเพิ่มเติมไปคุยกับแชทบอทที่เป็นไลน์แบบ AI อันนี้ผมทำไว้ ก็สังเกตดูครับว่าผมก็จะทำไว้แล้วก็ไปพิมพ์ตอบได้ แต่ว่าไม่มีการที่ผมจะชวนเองแน่นอนนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามิจฉาชีพเนี่ยชวนไปคุยในไลน์ นะครับ ส่วน ในเรื่องของเพจหลอกลงทุนก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอกระจู ปตท. ลงทุนหุ้น ลงทุนเหรียญต่างๆ มิจฉาชีพก็ซื้อโฆษณาเด้งมาหน้าฟีดเรา ล่าสุดเหมือน คนโดนเรื่องซื้อขายรถมือสอง ซื้อขายกระเป๋ามือสองนะครับ ก็โฆษณาขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายก็โดนดึงเข้ากลุ่มอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย อันนี้มิจฉาชีพนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ พวกนี้มันจะทำให้เราเห็นง่ายๆนะครับ ถ้าเจอต้องปรึกษาที่ไหน เหมือนเดิมครับ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าเป็นมิจฉาชีพกำลังคุยกับคุณหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าลิงก์นี้นะครับกำลังคุยกับคุณหรือเปล่า ในคลิปย้อนหลังผมเนี่ยจะมีคลิปที่ทำไว้แล้วให้ทุกท่านสามารถไปดูได้นะครับ ลองไล่ดูครับ ไล่ดูวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดี ดูเสร็จช่วยแชร์ก็ยังดี แต่ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจ ดูแล้วยังสงสัยอยู่สามารถทักมาถามได้ แต่ผมยอมรับสารภาพเลยว่าข้อความผมจะเยอะมากๆ ทำให้ผมตอบทุกท่านไม่ทันจริงๆ ดังนั้นผมก็จะพยายามไล่ตอบให้นะครับ บางครั้งอาจจะตอบสั้นๆ แต่ก็พยายามจะช่วยดูให้ทุกท่าน เพราะผมเชื่อว่าการปล่อยให้ทุกท่านไปดูเอง บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ แต่ว่าถ้าผมแนะนำแล้วดูเป็นแล้วต้องช่วยผมนะ ช่วยผมในการบอกคนอื่นต่อ สอนคนอื่นต่อนะครับ มันก็จะทำให้ สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ย มันเกิดการช่วยเหลือคนเป็นวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ฝากทุกท่านต้องช่วยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันจริงๆนะครับ ดูอีกสัก เจอทุกวันเลยมิจฉาชีพติงตองได้เยอะแยะเลยนะครับ โอโทโร่มีชวนหลอกไหม โอโทโร่ผมว่ามี คือตอนเนี้ย แทบจะทุกแพลตฟอร์มทุกร้านที่ดังๆเนี่ยคนจะเอามาใช้หมดเลยนะครับ คือถ้าเขาจะขายหุ้น ถ้าเขาจะแบบอยากให้เราลงทุน พวกบริษัทต่างๆ MK อะไรพวกเนี้ยเขาก็ต้องไปเข้าตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็ จะตลาดเล็กตลาดใหญ่เขาก็ต้องไปเข้าตลาดตรงนั้น จะไม่มาเปิดเพจเพื่อชวนเราลงทุนแน่นอน หรือให้คนใน TikTok มาชวนเราไปลงทุนแน่นอนนะครับ ก็อยากให้รู้ว่าอันเนี้ยมิจฉาชีพนะครับ ก็ <coughs> โอเคนะครับ ก็ยินดีที่ได้คุยกับทุกท่านนะครับ ก่อนนอนวันนี้ก็อย่านอนดึกกันมาก แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจริงๆ ผมก็หวังว่าสิ่งที่มาเตือนวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์คลิป แล้วก็ฝากดูย้อนหลังด้วย ถ้าดูแล้วเข้าใจแล้วอย่าลืมแนะนำคนที่คุณรักบอกต่อด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนปลอดภัยจากมิจฉาชีพ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ